อะไรขึ้นช่วงหน้ากลับมาค่ะ
Morning ครับชอน
Hi พี่ชอน
ว่าไง
มีเพลงใหม่พี่
เริ่มวันใหม่ด้วย Boss Coffee
ดื่มด่ำระดับบอสได้ทุกที่ ใหม่ Boss Coffee Caramel
ทุกบาดแผลมีที่มา มาเลย ไม่ต้องท้าเพราะพวกเรามาถึงที่
มีคดีอีกรอบได้เข้าคุกใหญ่แน่
ไม่อยากยาหยีจะกลับกันแล้วเหรอจ๊ะ
โฟร์คิง สอง สามสิบพฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์
โชว์นี่ซ่าสุดๆไปเลยพี่ดูนี่สิ
ขอนจบคนไม่จบ เปิดเป๊ปซี่ขวดใหญ่เมื่อไหร่ก็ซ่า
ขอซ่าต่อด้วยคนดิ
ซ่าได้ไม่อั้น มีเป๊ปซี่ขวดใหญ่ โมเมนต์ไหนก็ซ่าสุดฤทธิ์
ทำได้มากกว่านี้ปะ
ทำได้มากกว่านี้ปะ
ได้ดิ ทำได้กว่านี้อีก ต้องมากกว่านี้ กล้าปะล่ะ ถ้าไม่กล้าเปื้อนก็อยู่ที่เดิม
Protex กล้าเปื้อนเพื่อเปลี่ยน
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลหอมเย็นสดชื่นช่วยลดกลิ่นปากพิเศษช่วงแนะนำซื้อขนาด เจ็ดสิบ กรัมแถมฟรีในกล่องขนาด สิบห้ากรัมหรือซื้อขนาด สามสิบ กรัมแถมฟรีในกล่องขนาด ห้ากรัมวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูแลช่องปากใช้นิดเดียวยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
ชิวฉันจะชิวี่เจเล่ชิวี่เยลลี่อร่อยสดชื่นศูนย์แคลอรี่มีวิตามินซีบีบเลย
มีลูกค้าท่านหนึ่งชื่อคุณจ๊อบสงสัยโปรยางของเราว่าคุ้มจริงไหม เดี๋ยวจัดให้ครับ เพราะเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรีหนึ่งปีแถมให้ผ่อนได้ทั้งร้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือน เรากำลังเดินทางไปหาเพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าโปรโมชั่นยางของบีควิกคือโปรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้คุ้มหรือยังครับคุณจ๊อบถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ไม่ต้องหนาวจนว้าวุ่นมหกรรมน้ำอุ่นมาแล้วครับอุ่นกันให้ฟินกับแบรนด์ชั้นนำเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือน และเก่าเพื่อโลกใหม่ลดเพิ่มสูงสุด หนึ่งพัน บาท หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ Home Pro และ Mega Home ทุกสาขา
เกิดอะไรขึ้นครับที่ทำให้พวกคุณเนี่ยเลิกคบกันไปถึงหนึ่งปี
ป่าเป็นคนแบบเดี๋ยวป่วยกระปอดกระแปดบ่อยๆ
อยู่ดีฟันหัก
ฟันหักหมูกรอบ
ในขอแชร์มหาชนคนไม่สนิท
ช่องสามพร้อมส่งละครใหม่
จัดเต็มทุกรสชาติ
ในรายการเปิด Big Big สาม Taste of Drama
วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลา สิบแปดนาฬิกา
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
ห้ามพลาดนะครับ
หลบมาอยู่ที่นี่เอง แล้วจะให้ฉันไว้ใจคนที่ยึดบริษัทไปงั้นเหรอ คุณรองประธาน
หนูมาจากบ้านสายชนเหรอ
สร้อยเส้นนี้จะยืนยันได้ค่ะว่าหนูคือใคร
กลเกมรักพฤหัสบดีและศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
ก่อนเข้านอนทุกคืน ดื่มนมเมจิแลคโตสฟรี นมดีๆ ไม่มีแลคโตส
You, you have a heart of gold. 'Cause I'll be old.
เติมเต็มความสุขทุกช่วงเวลาให้มากขึ้นเป็นพิเศษ Smart Heart Gold อีกระดับของการดูแลเป็นพิเศษ
กล้าปะล่ะ
กล้าเปื้อนได้มากกว่าเดิม Protex สูตรผสาน flaxseed oil ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยปกป้องผิวอย่างเป็นธรรมชาติ
ผมมีอะไรจะให้
อะไรเหรอ
แถแดน
อะไรเนี่ย
ใหม่เบนโตะรสซอสโคชูจังอร่อยเข้มและรสซอสเผ็ดเกาหลีอร่อยเด็ด เบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
Honda City โปรแรงส่งท้ายปี ใครเห็นเป็นต้อง oops เลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
หรือ Honda ช่วยผ่อน หนึ่ง ปี มูลค่า สี่หมื่นสองพัน บาท
oops ต่อไม่หยุด อุ่นใจเพิ่มกับ Honda Exclusive Care มูลค่าสูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
oops สุด ทั้งแรง ล้ำ ประหยัด ครบ
Honda City Oops ขนาดนี้ ใครก็อุบไม่อยู่
ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ปวดหัวเบลล่าพาราปวดประจำเดือนเบลล่าพาราปวดหลังเบลล่าพาราปวดฟันปวดข้อปวดกล้ามเนื้อปวดเมื่อยจากไข้หวัด
เบลล่าพาราลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้งเจ็ด
ปวดเมื่อไหร่เบลล่าพารายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผลิตภัณฑ์นมข้นหวานและข้นจืดตราคาเนชั่น
ยาเกรกคูเป็นยาแผนโบราณมีสรรพคุณบำรุงร่างกาย
ชูชูอาหารเหลวโภชนาการครบถ้วนผสมไฮโดรไลซ์โปรตีนดูแลแมวทุกวัน
ตกลงโรงเรียนชี้แจงแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่เขียนข้อมูลตัวเองลงในใบงานลูกให้ลูกระบายสีส่งคุณครู มีคนโทรมาขายประกัน โรงเรียนบอกโรงเรียนก็ถูก